เยอะมากนะที่จะเข้าตลาดตอนนี้นะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับน้องสักเซสช่องหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะ อยู่ในเกม Roblox map Eye the Horror Game กันนะคะ
แล้วเสียงป้าจะเข้าไหม
วันนี้นะคะอันนี้คือหน้าเกมโอ้ หน้าเกมอะไรไม่ใช่หน้าเกมเราเข้าไปเลย เข้าไปกันเลยนะคะทุกคน บอกเลยต้องหลอนแน่นอนค่ะนี่ยิ่งเล่นตอนกลางคืน อ่ะ skip เสียไม่ skip มันกดไม่ได้เอาออกมาแล้วมาแล้ว โอเค มากันต่อเลยนะคะทุกคน นี่คือ หน้าปกของเกม Eye the Horror Game นะคะใครที่อยากเล่นนะคะ สามารถ อะไรเนี่ยโอ๊ยคันหัวเลย สามารถดูในใต้คลิปได้เลยนะ อ่ะแล้วเข้าไปเล่นกันเลย ที่ฉากขอ อะไรเนี่ยอะไรเบอร์ เราก็ต้องเก็บถุงเงินให้ครบ20ถุงนะคะ แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดขอดูแป๊บ โอเคเพื่อนยังอยู่นะคะทุกคน เราไม่สนใจอะไรเลย แค่มาก็โดนแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอยู่ อุ้ยเจอกุญแจนะคะคือกุญแจอะไรอ่ะ กุญแจ คุกห้องใต้ดิน โอ้ห้องใต้ดิน อยู่ไหม มันอยู่ไหมมันอยู่ไหม มันอยู่ไหม อยู่ไหมไม่งั้นเราวิ่งไปเลยนะ ไปไหนเพื่อนไม่มาเลยเหรอ แป๊บ I gotta say I gotta do that อ๋อ ตายไปก็เก็บใหม่ อะไร อะไรมันจะลอยอะไร มันอยู่ตรงนั้นแต่ฉันไม่กล้าไปมันจะมาไหม มันจะมาไหม มันจะมาไหมอีกระสือ ฉันใช้ AIN เนี่ย ไม้กวาดทุบหัวมันเลยได้ไหม ทุบไม่ได้ เฮ้ยใครอ่ะ เอาเพื่อน เหรอเฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่ มันอยู่ โอ้ยตกใจเพื่อน อยู่ไหม ไม่อยู่ไหม มึงอยู่ไหม อยู่ไหมโอเคไม่อยู่นะโอเคเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วเอาห้องอ่ะ ห้องครัว ห้องครัวไม่เหมือนในเกมเลยอ่ะ ปกติมันต้องหลอนกว่านี้ไม่ใช่เหรอ เอามา อยากจะโผล่หน้าโผล่ตาก็ออกมาเลยจ้าอีผี เฮ้มันกลัว ผีมันกลัวคนทำไม ผีมันกลัวคน โอเคค่ะเราไม่ต้องไปพูดจาอะไรกับ มันนะคะ แล้วก็เล่นให้มันจบๆพอนะคะ ไม่ต้องไป ว่าอะไรเขานะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนไม่ดีแล้วนะคะกระสือ กระสือไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ คนดีแต่มันตาย ว่าถุงนึงก็เริ่มเก็บตอนเข้ามา ดีนะ ดีนะดูเห็น มันมาไหมมึงมาไหม เพื่อนไม่ปิดประตูอ่ะ เดี๋ยวไม่ปิด โอ้ ถ้าแก่ใครที่ดูคลิปนี้ขอ ลดเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องสเซตเจอผีนี่ กรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ มายัง ไปยังผี เฮ้ยใครอ่ะอีตัวอะไรอ่ะตัวอะไรหน้าคุ้นๆนะ ตัวอะไรอ่ะ ในนี่ ไอแฟนแจ็คป้าไอแฟนแจ็คป้าไม่ใช่เพื่อนฮะแล้วไม่ใช่แฟน อ้าว ไปแล้วใช่ไหมใช่ของเรานะอากาศจะเสร็จตัวเลยตัวเลยตัวเลย โอ้ยมันมาอีกแล้วมันมาบ่อยๆ มาบ่อยๆสามารถดูได้ไหม แผนที่เลย โอ้มันเต็มหน้าขนาดนี้เลยเหรอ เขาบอกว่า อันนี้คือ อันนี้นะคะ ตรงที่มันมีขีดตรงนี้นะคะคือ ตรงไอ้เนี่ยค่ะมันเรียกว่าอะไรนะ ขวามือล่างสุดนะคะขวานิดนึงแล้วก็ล่างสุดนะคะมันจะมี เหมือนเป็นรูปที่นอนขีด กับทีวีนะคะ คือตัวเราอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมคะ คือเขาบอกว่าให้เราเดิน ตรงเลี้ยวซ้ายตรง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็ เดินถอยหลังนะคะมานะคะมันจะเหมือนเป็นจุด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 สี่จุดนะคะไม่รู้คือห้องอะไรนะคะ มันน่าจะเป็นโถง ห้องโถงปะห้อง เนี่ยห้องโถงใหญ่อะมันเรียกว่าอะไรนะห้องอะไรนะห้องรับแขกอะ ใช่ไหมน่าจะใช่นะต่อไป เดินตรงตรงตรงใช่ไหม ตรงเข้าไปในห้องอ่ะมันเหมือนเป็นห้องครัวมีรูปกระทะ แล้วก็รูปอะไรอุนจิเหรอ กำลังหอมๆอยู่เลย แล้วก็แบบออกมาเลี้ยวซ้ายมือ เป็นห้องกินข้าวนะคะทุกคน อันนี้คือ มันก็คือแผนที่ในบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือเหมือนไอ้ตรงขีดขีดน่ะตอนที่เราอยู่ในห้องนอนใช่ไหม เดินตรงมาแล้วเลี้ยวขวา มันน่าจะ ของในเกมของเราใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นบันไดขึ้นไปแต่นี่มันเป็นขีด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 นะคะ เราก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องไปสนใจมาเอ้ยมันยังอยู่อีกเหรอไง อุตส่าห์นี่รีวิวแผนที่นานเกินไปแล้วมันยังอยู่อยู่เหรออยู่นะมันอยู่ไหน ว่ามันอยู่ข้างบน ว่ามันอยู่ข้างบนแล้วก็ลงไปข้างล่างสิ แต่ข้างล่างก็หลอนนะ ล่างมันหลอน อย่าไปไกลมันเกินไปนะครับหนูน้อย หนูน้อยไม่กล้าเข้าไป ถุงข้างล่างมีถุงเยอะนะ มันมาเหรอมันมาเหรอ โอ้ตกใจเพื่อน เพื่อนหลอก เพื่อนทำไมมันหลอกเพื่อนตัวเองทำไม ตามเพื่อนไปไหมไม่ตามดวงซวย โอเค แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยไม่ต้องไปตามเพื่อนไปถ้าเกิดมันจะหลอนก็ปล่อยมันไปมันคือคนโรคจิต คนโรคจิต stalker นี่ไงคุณเจ ให้ไข่ด้วยนะ ตรงนี้มีถุงประมาณ2ถุงใช่ไหมเกิดจิตมันมี3ถุงได้13มาละ เรารอทำไมแล้วเหรอ รอทำไม นี่ไงมันมี สีละเฮ้ยเพื่อนอยู่แล้วป่ะสวัสดี สวัสดีจ้า อันนี้มัน15เสียเข้าไปในห้อง โอ้เจอถุงอีกแล้ว ดวงดีจังเลยเฮ้ยตรงนี้อีกแล้วอะ17ละ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าเราออกมาแล้วโดนเบิร์ดกระโหลกหน้านะ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่เอานะไม่เอาด้วยนะ ไม่เอาไม่เอาเบิร์ดกระโหลกหน้านะ เบิร์ดกระโหลกหลอนอยู่ มันจะ jump scare ปะเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเดินไปเรื่อยๆแล้วมัน jump scare เรานะ ไอ้ถุงเราเก็บได้เท่าไหร่นะลืม15ป่ะ น่า15นะ ล่างหมดหรือยังขอดูในนี้ก่อน มันอยู่นะอ๋อมันอยู่ชั้นบน เราจะไปยังไงอะ ปกติใช่ไหมเราต้องขึ้นไปชั้นบนแต่เราขอ ไปแล้วไปแล้วจะกลัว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 ผีกระสือมันจะ อุ๊ยมันลงมา หัวไม่น่าออกไปเลยอ่ะ เราต้องเล่นให้ผ่าน เราต้องเล่นให้จบให้มันจบผ่านเร็วๆโอ้เจอคนแก่แล้ว งั้นเราขึ้นไปข้างบนก่อนข้างล่างไหม เอาข้างบนก่อนเพราะข้างบนห้อง มันไอ้นี่ห้องมันเยอะ มันยังอยู่ปะทีวีเปิดไหมอุ้ยฉัน โอ้เลย ชายมันเข้ามาก็เข้ามาสิ ให้มันมาไหม มาไหมเพื่อนฝากดูหน่อย โอ้ย ขอไปเก็บกันนะ มันมาขอแป๊บหนึ่ง เก็บลูกตาได้สองเลย เมื่อไหร่ฉันจะเล่นผ่านสักเพลงไหมนะ ขอเข้าไปดู มันอยู่ไหมไปแล้วฉันขอเข้าไปในห้องครัว ห้องครัวมีลูกตาหนึ่ง ถุงอีกหนึ่งก็กลายเป็นอะไรนะ สอง ต่อไปอีกสองเหรอสอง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 อะไรอ่ะ สองสองอันนี้สองอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งกลายเป็นสอง สองสองสี่อันนี้ได้สี่แล้ว นี่ฉันได้สี่แล้วเว้ยห้องอันนี้ก็ผนังก็ แบบว่าน่ากลัวเกินไปไหม อันนี้คือห้องพระฤหารนะ อันนี้คือบ้านพระฤหารนะทำไม มันมีห้องน่ากลัวหลายห้องจัง ก็ว่าก็ใช่อะสิมันคือบ้านกระสือ มันคือบ้านผีกระสือแล้วเราเข้ามาทำไม นี่ก็คือแผนที่เดิม โอ้มันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ เอา walk ก่อน walk walk แล้วก็ run นะว้า มันจะมาตอนที่เราเปิดประตูใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามันยังไม่มาไม่ใช่ว่าไอ้เครื่องนี้มันไม่สั่นแล้วมันมาเบิร์ดกะโหลกนะ มันพูดแต่เบิร์ดกะโหลกเบิร์ดกะโหลกเบิร์ดกะโหลกพันรอบอะ พูดอย่างนั้นอยู่เรื่อยแล้วทำไมไม้กวาดไม่สั่นบ้างอะโอ้ไม้กวาดสีดำเปียก อยากจะรู้ว่าไอ้ไม้กวาดมันเป็นสีอะไรอะมันดูได้ปะ อ่ะปรับให้สุดเลย เนี่ย เป็นสีดำเหรอ มันคือสีดำหมา อะไรเพื่อนอะไรตกใจเพื่อนตัวเองอะ น่าฝาแฝดเธอไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมเหมือนกันเลย พวกผมกันผมเหมือน ผมข้างหลังทำไมเหมือนกันนะเอ้ยมันมา run one two three run ตื้อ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  อันนี้ยัง รันค้างปะเนี่ย รันค้างไปนอนได้ไหมนอนได้ไหมนะ ว่านอนไม่ได้ เสียใจนะคะน้องเสียใจ รอจนกว่ารันจะไป รันมันไม่ไปสักทีมันเป็นไรอ่ะ แล้วมันค้างปะเนี่ยมันอยู่ชั้นไหน แล้วมันอยู่ชั้นบน มันลงมาใช่ไหมโอเคมันลงมา แป๊บแป๊บเพื่อนมันลง มันลงไงเพื่อน สมน้ำหน้าโดนเบิร์ดกระโหลกเลย อ่ะ เดินหน่อยว่าไอ้นั่นมันมาไหม โดนเพี้ย อุ๊ยอุ๊ยหน้าโผล่มาได้ยังไง หน้าโผล่มาได้ยังไง ฮะหน้าโผล่มาจะเป็นมันมาเย้ยตกใจเว้ย โอ้ย อ่ะ วันนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเกมนะคะมาเล่นเกมนี้แทนนะคะเพราะเกมนั้นคือตายหลายรอบแล้วคือมันยากด้วยนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเกมคือเกม This not my อะไรสักอย่างไม่รู้อ่านไม่ออก แล้วก็กดเข้าไปเลยอ่ะ play ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 อ้าว ถ้าเกิดคุณได้ดูคลิปนี้แสดงว่าคุณคือเจ้าหน้าที่ยามคนใหม่ skip ไปเลยขี้เกียจฟัง เพราะฉันเล่นเป็นแล้วอยาก skip ไปเลย skip ฉันเล่นเป็นไม่ต้องพูด อันนี้ไปฉีดฟิลเลอร์มาเหรอคะเนี่ย ID คนหายไปไหน อย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ เอ้ยฉันไม่พากด้วยบอกเลยเกมนี้ฉันไม่พาก ไม่เป็น บัตรหมดอายุ วันบัตรหมดอายุยังไม่หมดนะคะ โอ๊ยมาเป็นเพลง ดูสิเขามี list อยู่ในนั้น โอ๊ยโอ๊ย เจ๊ปากบาน บานเลยมัน ว่ามีสองคนเหรอเจ๊ปากบาน เจ๊ปากบานมีสองคนนะ แต่ไม่ใช่ฝาแฝด อะไรนะทำไม เลขประจำตัวทำไมมันยาวจัง78789เอ้ยยังไม่พูด เอ้ย เขาบอกว่าที่เขาเข้ามา พักที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ เพราะว่าเขาเป็นคุณครู หน้าที่เขาเป็นครูเหรอ ครู teacher ห้อง3333331วิคนนี้ก็หล่ออยู่นะ มีผมที่สั้น แล้วก็อะไรเนี่ย จมูกที่เล็กมากๆแล้วก็เธอมีอะไรนะ อะไรจุดๆที่แก้ม ก็แม่มันมาได้เยอะคือ 7895564 789564 789564ต่อไป564 525115 525115โอเค แบบมาได้ก็ยังไม่หมดนะจ๊ะโอเคแล้วก็อะไรเนี่ย เขาบอกว่า เขาบัตรหมดอายุยังไม่หมดเลขประจำตัวถูกต้องรูปร่างภายนอกถูกต้องอะไรนะ รูปร่างภายนอกโอเคถูกต้อง เขาทำงานเป็น teacher โอเคแล้ว list ตัวนี้ของเขาก็มี โอเคได้เวลา ID ถูกต้องรูปร่างหน้าตาถูกต้อง ใบขอเข้าถูกต้อง list วันนี้ก็มี โอเค skip เพราะฉันไม่พากดีอ่ะ โอเคเปิด ปิ้ง คนต่อไปโอ้ ทำไมคนนี้จมูกแบบ ทรงเลี้ยวเลี้ยวไม่มี อย่ามาพูดอย่างนี้เลยอ่ะไอคนนั้นมันก็ยังเป็น วันนี้ list ของคนไม่ได้อยู่ใน ประวัติของเขา โอเค ต่อไป อะไรเนี่ย บัตรหมดอายุ ยังไม่หมดโอเคแล้ว ฮะ มันผิด เห็นไหม ของเขาไม่มีหนวดแต่ของเขาแต่ในนี้มันมีหนวด มันชักจะสงสัยแล้วนะ เอมแล้วก็อะไรเนี่ยบัตรหมดอายุเหรอขอแป๊บนึง2/4โอเค2/2 2 2 4 2 2 4ไหนล่ะ24ใช่ปะF 0204 F F0204 เนี่ย อ้าว คุณคือ doppelganger เหรอคะ ขอสักแป๊บหนึ่งนะเขามีหนวดแต่เธอ ผมก็งอกเว้ย เนี่ยคนเนี้ยก็ไม่ได้ นี่เลย789เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ ชักจะเล่นงานหน่อยแล้วนะคะ โอ้ยอะไรเนี่ย3 3 1 2กดเลย อ่ะ รีบกำจัดออกไปซะ โอ้ยหน้านี้ก็น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมาก โอ้คนเดิม คนเดิมใช่ไหมเนี่ย โอเคคนเดิมงั้นแสดงว่าเราก็ไม่ต้องตรวจอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ เราก็ไม่ต้องตรวจแล้วใช่ไหม เราก็ไม่ต้องตรวจแล้วใช่ไหม โอเคงั้นฉันขอให้คุณเข้าไปอย่างสุขสบาย ไม่ต้องตรวจเลยค่ะเพราะคนนั้นมันก็ปลอม ID card ไม่มี ใช่ค่ะไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องพูดคำว่าลืมค่ะ โอเคเขาอยู่ในประวัติงานของเขานะคะ โอเคโอเคโอเค โอเค เขาชื่อว่าอะไรเนี่ย FRANCIS ฟาซิสเหรอ ฟรานซิสโอเค แล้วก็บานหมดอายุ ยังไม่หมด ดูซิว่าเขาจะเป็น double ตึง ตึ๊ก ตึง ตึ๊ก ทำไมรู้สึกว่าเหมือนจมูกของเขา มันใหญ่ นะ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  นะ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  เขาอยู่ที่ห้อง32นี่ไงฟรานซิสเขา มีจมูก ฮะจมูกที่สั้นเหรอ อ๋อยาว ตาดูเหมือนง่วงง่วง ผมสั้น แล้วก็เขาก็สวมหมวกเค เขาทำงานเป็นคนส่งนม ต่อไปได้เวลาดูบัตรประจำตัวเลขประจำตัว 235 235569 235569อะไรผิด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  มันสักอย่าง 235569418995 418995โอเค มีโอเคโลโก้แฟ้มเสร็จแล้ว เอ้ยเฮ้ยผิดผิดนี่ อ๋อ What อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย คุณทำไมคุณถึงไม่มีอันนี้ ทำไมคุณถึงไม่มีคุณไม่ต้องมาบอกว่าคุณลืมนะคะ เพราะฉันเห็นคนลืมแบบนี้มาตั้งแต่3 คนแล้ว ทำไมหน้าฟาวซิดดูเบอร์เบอร์ เบลอเบอร์ งั้นนะคะก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครที่อยากเล่นนะคะก็สามารถดูใต้ คลิปได้เลยนะ แต่วันนี้นะคะน้องเซเซขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Cessystar ขอตัว ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย